ชี้พิกัดข้าวหมกไก่ฮาลาลที่เด็ดนวมินทร์ไก่นุ่ม ข้าวหอม ราคาหลักสิบต้องที่นี่เลยครับ วันนี้ผม pokpekk พาทุกคนมาที่ข้าวหมกไก่บังฟารุกร้านข้าวหมกไก่ฮาลาลที่เด็ดนวมินทร์ซึ่งตอนนี้เขาตั้งอยู่ใน food court ของโลตัสนวมินทร์ซึ่งที่นี่นอกจากมีเมนูเด็ดเป็นข้าวหมกไก่แล้ว ยังมีเมนูอื่นๆ ให้เลือกอีกหลายเมนู เห็นแบบนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะจัดชุดใหญ่ และนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งมาวันนี้ครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เยอะเอาไปเอามาล้นโต๊ะอยู่นะครับเริ่มที่เมนูเด็ดของทางร้านก็คือข้าวหมกไก่ย่างจานนี้ต้องบอกว่าขอคารวะเลยครับตัวไก่ย่างเนี่ยย่างมากำลังดีครับหนังไก่เนี่ยเล่นแสงกลิ่นหอมเนื้อนุ่ม ส่วนตัวข้าวเนี่ยดีไม่แพ้ไก่เลย ราดน้ำจิ้มตามสูตรแบบนี้ อร่อยสิครับ นอกจากไก่ย่างแล้ว ทางร้านก็มีไก่ทอดกรอบๆฉ่ำๆและไก่ต้มเนื้อแน่นๆให้เลือกด้วยเช่นกันครับ นอกจากข้าวหมกแล้วเนี่ยเมนูอื่นก็ดีไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยไก่รสชาติเข้มข้นหอมเครื่องเทศ หรือจะเป็นอาหารชุดที่นี่ก็สั่งมาคู่กันได้อย่างคู่นี้เลยครับซุปแซ่บๆกับไข่เจียวร้อนๆดีมากๆ หรือจะเป็นอาหารจานเดียวก็มีให้เลือกทานเช่นกันครับ ส่วนตัวต้องบอกว่าอาหารของทางร้านเนี่ยรสชาติดีปริมาณพอเหมาะ และตอนนี้ทางร้านเขามีหลายสาขา ใครอยู่ใกล้สาขาไหน ลุยเลยครับสำหรับสายข้าวหมกไก่มาร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ